มาจจัดงานประจำปีนะ,ะและท่านที่ยังอ,อยากจะร้องเพลงก็มาแจ้ชื่อของท่านเลยนะจ๊ะชื่อเพงเลงด้วยนะในแตไดะรอบร้องความตั้งใจมุ่งมั่นเอยไ,ได้มาในสิ่งที่ดีที่สุด เป็นงานที่เต็มไปด้วยรายละเอียดและต้องการความปลอดภัยให้ส่งต่อพลังงานไปสู่วิถีชีวิตของโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าที่มีความโอการเพิ่มมากขึ้นโอ้ยหายเลยไปตามมาเรื่องนั่งไหน KJL ผู้นำระดับต่ามตู้ฟ่า เคลื่นพลังงานไฟฟ้าคือนอนาคตของทุกคนเราเติบโตคู่คู่คและเขียนข้าดไปกับโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าอย่างล้งนาด้วยเทคโนโลยีจากประเทศญ,ญี่ปุ่นที่ทำงานอัตโมนมัติอย่างเต็มระบบ เทคโนโมยีที่เหมาะสมกับรูปแบบขนาดประเภทของชิ้นงานงานสีคุณภาพด้วยเทคโนโลยีจากสวิตเซอร์แลนด์ที่มีความทนทานยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนสีตามความต้องการโดยไม่กระทบต่อสายตาการผลิต อีกทั้งยังนำเม็ดสีส่วนเกินกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพคำนึง,งถึงการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าเลือกใช้พลังงานสะอาดเพื่อก่อให้เกิดอุลิษน้อยที่สุดเรา KJL ยังสร้างสารรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดที่มีความหลากหลาย นนชั้นนำระดับโลกอย่างนน h น e i ออิเล็กทริกจากประเทศฝร,รั่งเศสภายใต้ระบบการติดตามชิ้นงานแบบ real time เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้แก่สายผ่านการผลิตทำงานต่อเนืน่องเจวัน24ชั่วโมงสามารถผลิตฐานทีเพิ่มขึ้นจาก20ล้านชิ้นเป็น30ล้านชิ้นต่อปี ต้องการสินค้าของ KJL ที่เพิ่มขึ้นส่งผลให้ตัวแทนจำหน่ายของ KJL เพิ่มมากขึ้นจนครอบคลุมไปทุกจังหวัดในประเทศไทยยกระดับการกระจายสินค้าให้เข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นจนก้าวขึ้นสู่การเป็นบริษัทมาหาชนในปี2022และเพื่อยยกระดับคุณภาพของงานด้านไฟฟ้า เราเยนเลซ่า,า KJL Network เครือข่ายผู้เชี่ยวชาญงานไฟฟ้าจากทั่วประเทศเสริมทักษะความรู้ความมีมาตรฐานความมั่นคงทางอาชีพโดยมีผู้สนใจเข้าร่วมเครือข่ายเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องสร้างสังคมแห่งองความรู้อย่างแข็งแกร่งและเครือข่ายที่เหนียวแน่นจนไปถึงการสร้างสู่อแวัตรกรรม KJL Innovation Campus หรือขิมศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมไฟฟ้าการวิจัยและพัฒนาลพนาลนธภัตฑ์ันโลหะแบบครบวงจรเรียนขอก้าวสู่อนาคตของโลกแห่งพลังงานไฟฟ้าที่ไม่หยุดนิ่งติดตังง่ายสรงงานไวปไัอดภัยและคุคุณภาพสัมบูได้เร็ว ของเป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของคุณเพื่อร่วมกันส่งมอบคุณค่าไปสู่วิถีชีวิตของโลกพลังงานไฟฟ้าแห่งอ,อนาคต Better Together เติบโตไปด้วยกัน KJL ผู้นำนวัตกรรมตู้ไฟร่างไฟขับเคลื่อนไฟฟ้าพืออนาคตคุณ